สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญเสมา หลวงพ่อห่วง วัดท่าใน จังหวัดนครปฐม ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อห่วงครึ่งองค์ อยู่ในเหรียญใบเสมา เขียนว่าหลวงพ่อห่วง ส่วนด้านหลังจะมียันต์ตรงกลาง ในบรรดาพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง แห่งเมืองนครปฐม จะมีหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม เป็นหนึ่งในเกจิที่ทุกคนเคารพเลื่อมใส ด้วยบารมีของหลวงพ่อเงิน และวัตถุมงคลของท่านเป็นที่เลื่องลือ ยังมีอีกหนึ่งเกจิอาจารย์ ที่หลวงพ่อเงินให้ความนับถืออย่างมาก ถึงกับออกปากว่าเก่งกว่าหลวงพ่อเงินมากนัก จะเรียกขานหลวงพ่อห่วงว่าหลวงพี่โดยตลอด นอกจากนี้ท่านมักกล่าวกับผู้ที่เดินทางไปขอวัตถุมงคลเสมอ ว่าเลยของดีมาเสียแล้ว หลวงพ่อห่วงวัดท่าใน นั่นแหละของจริง ไปเอาที่นั่นเถอะโยม พระเกจิรูปนั้น คือหลวงพ่อห่วงวัดท่าในจังหวัดนครปฐมนั่นเอง โดยในสมัยหนุ่มๆ พระเกจิอาจารย์ดัง3องค์ ได้ร่วมออกธุดงค์ร่วมกัน เสมอทุกปีมิได้ขาด จะประกอบด้วยหลวงพ่อเงินแห่งวัดดอนยายหอม หลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามงาบ และหลวงพ่อห่วงวัดท่าใน ครั้งหนึ่งขณะเดินธุดงค์ผ่านเข้าป่าดงดิบ แถบจังหวัดกาญจนบุรี ไปพบกระทิงโทนตัวหนึ่ง มันได้ไล่ขวิดทำร้ายหลวงพ่อเงินและหลวงพ่อเต๋ได้เดินหลบไป แต่หลวงพ่อห่วงกลับไม่หลบ ยังคงยืนภาวนาพระคาถาอยู่ตรงที่เดิม เมื่อเจ้ากระทิงโทนวิ่งเข้าใส่ไล่ขวิด ก็เป็นที่น่าอัศจรรย์ที่มันขวิดไปไม่ถึงตัวท่าน คงขวิดได้แค่ดินตรงหน้าท่านเท่านั้น จนฝุ่นตลบอบอวนไป หลังจากขวิดได้สักพักหนึ่ง มันก็แผดเสียงร้องคำราม จากนั้นก็วิ่งหนีไป โดยหลวงพ่อห่วง ท่านเป็นพระภิกษุที่เคร่งครัดในวัตรปฏิบัติ ถือสมถะ รักสันโดษ ใฝ่ศึกษาธรรมวินัย และวิปัสสนาจนแตกฉาน เมื่อถึงออกพรรษา ท่านจะออกธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆ เพื่อฝึกวิชา แสวงหา ที่สงบ เพื่อปลีกวิเวก และปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ท่านได้เดินทางไปฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อหลุนวัดช้างเผือกที่อัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม พระอาจารย์รุกขมูลชื่อดัง พรรษาที่ 6 ได้ไปปักกลดที่วัดท่าใน ซึ่งขณะนั้นทรุดโทรมมาก ชาวบ้านเห็นวัตรปฏิบัติแล้ว เกิดเลื่อมใส จึงอาราธนาให้จำวัดที่วัดท่าใน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจสำคัญในการบูรณะวัด จนปี 2475 ท่านได้รับตำแหน่งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดท่าใน สุดท้ายได้พระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตร โดยวัตถุมงคลท่านได้จัดสร้างไว้หลายรุ่นมากมายหลายแบบ ที่โด่งดังทั้งตะกรุดโทน ด้ายมงคล พระพิมพ์ผงเกสร และเหรียญรูปเหมือน ว่ากันว่าท่านปลุกเสกวัตถุมงคลฉมังนัก อย่างผงเกสร ท่านตากแดดจนแห้งสนิท แล้วนำไปใส่ในบาตรที่มีน้ำเต็มบาตร จากนั้นบริกรรมคาถาจนพระลอยขึ้นมา จึงใช้ได้ องค์ไหนจมจะเป็นพระเสีย พระเครื่องของท่านเปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเป็นที่ประจักษ์แก่ผู้บูชา พุทธคุณทั้งด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาด อีกทั้งคงกระพันชาตรี เป็นที่หวงแหนยิ่งนักของคนพื้นที่ วัตถุมงคลให้ใครท่านจะพิจารณาอย่างมาก และสำทับด้วยว่า มึงอย่าเที่ยวไปปล้นเขานะ ปัจจุบันวัตถุมงคลท่านหาชมยากขึ้น วันนี้ก็พามาชมเหรียญหลวงพ่อห่วงวัดท่าใน อีกหนึ่งสุดยอดเกจิอาจารย์ดัง แห่งจังหวัดนครปฐมเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ